สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะน้องชากะ มีสองกล่องนะคะ
เออ ชากะเทียน
ชากะก็คือน้องเทียน
น้องเทียน
ก่อนที่จะไปดูว่าได้ตัวอะไร กดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ย้อนกลับไปคลิปวันนั้น ก็คือถ่ายไปแล้วว่าได้ตัวอะไร แต่โชว์แค่การ์ด
อืม
เดี๋ยวจะมาแกะกล่อง
ว้ายได้แกะแล้ว เอากล่องไหนก่อนดีชากะ
โอ้ my
เออโอ้โหพ่อโชว์การ์ดได้เลยไหม
ได้
พ่อขอโชว์การ์ดเลยนะ
โอ้ my god
สวยไหม
ขอตัวมาให้ด้วย ว้า
โอ้แต่การ์ดเขาวางไม่ได้นะไฟเขาเป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วได้แล้วการ์ดเขาเป็นวงกลมอือหือไหนขอดูหน่อยสิเอามานี่เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนอันนี้ชากะสีอะไรสีชมพูโอ้โหสวยไหม
เดี๋ยว ถ้าใครสวยบอกว่ากดไลค์นะ
อืมชากะน้องชากะน้องชากะตาแดงวะเนี่ยเอามีฐานด้วยเหรอเอานี่เขาก็นั่งได้นะ
รู้
เขาก็นั่งได้นะ
แล้ว คือ
อ๋อเป็นเทียนเหรอจุดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ใครมันจะกล้าจุด
เอาแค่นั้นละมั้งลูกมันขยับได้ไงปึ๊บ
อ๋อ
แล้วไง
เหมือนน้อง
เป็นแบบเทียนจริงๆไงโอเคอ่า
เดี๋ยวนะเอ๊ะ
แล้วอะไร
ตูดน้องเป็นหัวใจเลย
ไหนเขาดูตัวน้องหน่อยนี่เอาเออหัวใจจริงๆด้วยอ่ะเอามีฐานวางด้วยอ่ะน้องน่าจะเรือนแสงได้เนาะ
ฮะ
ถ้าเป็นเทียนนะ
เออใช่ใช่ใช่เพิ่งรู้
ได้ไหมพ่อช่วยไหมแสงโอเคหนึ่งตัวน้องอันนี้
อีกหนึ่งตัว
อ่ะไม่ใช่อันนี้อึ๊บ
นี่มัน เอื้อ
เนี่ย
ต่อเป็นตัวสีฟ้า
อืม
เอ้ยนี่แหละเอาไปน้องน้องน้องเทียนเทียนไม่เลย
เทียนฟ้ากับเทียนสีม่วงอันไหนสวยกัน
กดหนึ่งชอบอันนี้สีชมพูกับสีม่วง
อ่ะ อืม
ใครคิดว่าสีชมพูสวยกดหนึ่งใครคิดว่าสีฟ้าสวยกดสอง
อืม
โอ้ my โอ้ my god พ่อดูตัวน้องนี่
สวยไหม โอ้น้องนี่ใสๆเลยอ่ะ เป็นไง สีอะไรสวย แต่สีฟ้าออกดำๆเนาะ
ดูตูดน้องหน่อย ปั๊มรูปหัวใจใส่ตูดน้อง
อืมอืมพ่อวางให้
เอ๊ะ
เอาพ่อช่วยเดี๋ยวหักมั้ง
เอ๊ะ ได้ละ
โอเคอ่ะ พ่อได้วางคู่กันนะพ่อขอดูสีฟ้าหน่อยเสร็จยัง อ่ะพ่อขอดูสีฟ้าหน่อย นี่โอ้สีฟ้าสวยนะเนี่ยเป็นเงาเงาไว้อะ ถ้าสีฟ้าเป็นเงาเงาแต่ว่าสีอันนี้จะเป็น แบบด้านๆ เห็นไหมเนี่ย ลินดูสิเห็นไหม จะเป็นเงาเงาด้านๆอ่ะ ทึง ตัวไหนสวยกันนะ
อันนี้ สีชมพูกด1สีฟ้ากด2
อืม แล้วมิลินกดอะไร
กด2
อ้าว ไหนสองตัวไหน เออใช่สวยนะ
กดมีบอกว่าถ้าใครเลือกตัวนี้คิดว่าสวยกด1แล้วถ้าใครคิดว่าตัวนี้
อืม
สีฟ้า สวยอ่ะกด2เรียกว่ากด2ดีกว่า
อืม <laughs> ให้เพื่อนกดสีอะไร อ่ะ ให้เพื่อนกด
ฟ้า
สีฟ้าที่กดซองอ่ะ อืมแต่ว่าสีฟ้ามีเปลือกหอยด้วยนะเห็นไหมเป็นไข่มุก
อ๋อมันเอาไว้เป่า
เออแต่ฝั่งนี้เป็นลูกแก้วหรือเปล่า เออ
นะ
สีชมพูเป็นลูกแก้ว
อ๋อลูกแก้ว
อืมสวยคนละแบบโอเค
อันนี้เหมือนน้องเป็นหน้าเศร้า
เศร้าทั้งตัวต้องสองตัวแหละ อ่า
หรืออีกตัวหนึ่ง อันนี้ดูเศร้ากว่าอันนี้ดูมีความสุขขึ้นมานิดนึง
อืมอ่ะโอเคอ่ะ โอเค
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ